ษัทนิกวิศวกรรมจำกัด รับออกแบบและก่อสร้างสระว่ายน้ำ พร้อมจำหน่ายอุปกรณ์เคมีภัณฑ์ทุกชนิด ทั้งราคาปลีกและส่งทั่วทุกภูมิภาค
ครอบครัว บี ที วี เตรียมตัวให้พร้อมกับกิจกรรมมันๆ พร้อมรับของรางวัลอีกเพียบ พิเศษสุดๆ กับศิลปินชื่อดัง เจนนิเฟอร์ คิม แคนดี้รักกันพร้อมวงแบล็กสโตน
มาฟังสาวลำซิ่งลำสุดสวิงลำสิงลำยาวเดโนชา
และจ๊ะอาสยาม
ว่าจริงใจดีกว่าทำตัวใสๆแต่สตอเบอเล่
ใน บี ที วี Family Concert วันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ อินดอร์สเตเดียมพัทยา ซอยชัยพฤกษ์สอง
มาพบกันให้ได้ที่สนามกีฬาในร่มซอยชัยพฤกษ์นะคะ สมาชิกทุกท่านคะมาสนุกม่วนซื่นให้เต็มที่กับพวกเรานะคะ พลาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
ร่วมระเบิดความมันโดย
สมาชิก บี ที วี เตรียมพบกับความสุขสุดพิเศษใน บี ที วี Family Concert พบกับศิลปินชื่อดังมากมาย แค่คุณเป็นสมาชิกเคเบิลทีวีกับเรา รับบัตรชมคอนเสิร์ตฟรีทันที บัตรหนึ่งใบสำหรับสมาชิกสองท่าน ติดต่อรับบัตรได้แล้ววันนี้ ที่บางละมุงเคเบิลทีวีสาขาใหญ่นาเกลือ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม แปด สอง สอง ห้า สาม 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 ลุ้นรับของรางวัลภายในงานอีกเพียบ รถจักรยานยนต์ Yamaha Fiore iPhone ห้า เอส โทรทัศน์ แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้ว ตู้เย็น และชมเคเบิลฟรีตลอดปี และพบกันภายในงาน บี ที วี Family Concert และมาระเบิดความมันไปพร้อมๆกันนะคะ
ฟรีคิก อาหารอร่อย บรรยากาศแบบชิลๆ ติดกับสนามช้าง ซอยนำชัยพัทยากลาง ตอบโจทย์ความต้องการทั้งเรื่องอาหาร เครื่องดื่มกับเมนูที่มีความหลากหลาย และสนามหญ้าเทียมขนาดมาตรฐาน เพื่อให้คุณได้ลิ้มลองความอร่อยและความสนุกในราคาสบายๆกระเป๋า
อาหารอร่อยและบริการเยี่ยมต้องฟรีคิกเท่านั้นนะครับ
แวะมานั่งชิลกันได้ทุกวันนะครับ หกโมงเย็นจนถึงตีหนึ่ง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง สอง เก้า
ชนะเลิศอันดับที่สองนะครับ ได้แก่ หมายเลข หมายเลขสิบเจ็ดครับ คุณตรีทิพย์นิภาทิพย์ประภาดานั่นเองนะครับประตูน้ำโพลีคลินิกคลินิกเสริมความงามโดยนายแพทย์เทพเวชวิสิทธิ์ผู้มีประสบการณ์ด้านศัลยกรรมความงามกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ
มงกุฎมูลค่า ห้าแสน บาทและของรางวัลอีกมากมาย ได้แก่ หมายเลข ยี่สิบ เอ็ดค่ะ คุณณิศศา เกตุระหงษ์ค่ะ เธอเป็น Miss Tiffany's Universe ประจำปีนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
และเช่นกันนะครับต้องแสดงความยินดีกับหมายเลข ยี่สิบห้า นะครับ คุณราชยานพการุณนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งในโอกาสนี้ครับ น้องเน็กนะครับ Miss Tiffany's Universe สองพันสิบสาม จะเป็นผู้มอบมงกุฎและสายสะพายให้กับ Miss Tiffany's Universe คนล่าสุดของเรานะครับ ทั้งมงกุฎและสายสะพายนะฮะ
สวยงามมากนะคะ
ต้อนรับรุ่นน้องเข้าสู่เวทีนะครับ รวมทั้งอีกหนึ่งสาว
ให้กับ Miss Tiffany's Universe คนใหม่ Miss Tiffany's Universe รองอันดับหนึ่งและรองอันดับสองค่ะ
และสำหรับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับจะได้
นี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่น่าประทับใจนะคะ แล้วก็เป็น
ต้องบอกว่าผ่านเวทีกันมาสดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับภาพเมื่อสักครู่เป็นภาพแห่งความประทับใจแล้วก็ลุ้นระทึกกันเลยทีเดียว ในค่ำคืนของวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมากับการประกวด Miss Tiffany Universe ปี สองพันสิบสี่ เวทีนี้เป็นที่ทราบกันดีค่ะ เพื่อเป็นการเฟ้นหาสาวประเภทสองที่สวยต้องบอกว่าไม่ได้สวยแค่ร่างกายเท่านั้น คุณจะต้องสวยทั้งภายในและภายนอก สวยทั้งจิตใจและสติปัญญานั่นเอง การประกวด Miss Tiffany ค่ะ ปีนี้จะฉลองขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เนื่องจากว่าคุณอลิสาพันธุศักดิ์ประธานคณะกรรมการการจัดการประกวด Miss Tiffany นะคะ บอกว่าปีนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี Tiffany Show ด้วยค่ะ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทั้ง สาม ตำแหน่ง อันดับ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ ก็อยู่กับรายการประเด็นเด็ด สิบเอ็ด โมงแล้ว ต้องขอบอกว่ารายการนี้เป็นรายการแรกของพวกน้องๆเขาเลยล่ะค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกันนะคะกับ Miss Tiffany Universe ปี ส องพันสิบสี่ ทั้ง สาม ท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกเลยค่ะ น้องณิศาเกตระหงหรือว่าน้องเนย ท่านที่สองนะคะ รัชยานพการุณน้องมิก อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น และท่านที่สาม ตรีทิพย์นิภาทิพปภาดาน้องอาร์มค่ะ สวัสดีและต้อนรับทั้งสามคนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงล่ะคะคุณผู้ชมทั้งสามคนนะคะ ต้องบอกว่าทั้งสวยแล้วก็น่ารัก ตัวจริงเนี่ยยิ่งสวยกว่าอีก ต้องไปเจอตัวจริงแน่นอน แต่ที่แน่ตอนนี้นะคะ มีคนอยากจะรู้จักน้องๆทั้งสามคนแล้วให้เริ่มแนะนำตัวกันก่อน เริ่มตั้งแต่น้องเนยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเนยนะคะ ณิศศา เกตุระหงษ์ค่ะ สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมิกนะคะ รัชยานพการุณค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะสำเร็จการศึกษานะคะ ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ อายุยี่สิบสอง
ค่ะและ
ปีค่ะ
คนสุดท้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ ตรีทิพย์นิภาทิพย์ประภาดาน้องอาร์มนะคะ ตอนนี้เป็นแดนเซอร์มืออาชีพค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ พกพาทั้งความสวยแล้วก็ความสามารถอย่างที่บอกไป น้องเนย หลังจากที่ได้รับตำแหน่งเมื่อสักครู่จะเห็นได้เลยนะคะ ตอนที่น้องเน็กปี สองพันสิบสาม เนี่ยเขามอบตำแหน่งให้ถึงกับนั่งลงเลยทีเดียว ความรู้สึกตอนนั้นคือยังไงคะ
ค่ะ คือรู้สึกเป็นความฝันเราอันสูงสุดใช่ไหมคะว่า
อืม ค่ะ
เราทำความฝันนี้ได้สำเร็จแล้วอะค่ะคือน้ำตาไหลออกมาเลยอะค่ะ
อืม โอ้โหตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากค่ะ
ต้องบอกนะคะคุณผู้ชมว่าน้องเนยนะคะ Miss Tiffany ปี สองพันสิบสี่ ไม่ได้แค่ตำแหน่ง Miss Tiffany เท่านั้น เท่านั้น น้องก็ยังคว้าตำแหน่ง Miss Sexy
ใช่ค่ะ Miss Sexy Star ค่ะ
Sexy Star นั่นก็หมายความว่าก็ต้องไม่ ไม่ ไม่ ไม่ธรรมดา ที่ได้รับตำแหน่งมา เพราะว่าใส่ชุดว่ายน้ำค่ะ คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่ไหมคะ มีภาพประกอบไหม เป็น เป็นคนที่ใส่ชุดว่ายน้ำได้โดนใจกรรมการที่สุด ทั้งเซ็กซี่แล้วก็สวย
ค่ะ
เข้ากับคอนเซปต์เลย
ค่ะ
คอนเซปต์ชุดว่ายน้ำในการประกวด
ค่ะ
ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา จำได้ไหมว่าใช้
ค่ะ
ใช้คอนเซปต์ว่าไงมั่ง
เอ่อ Season of Dream ค่ะ
Season of Dream ฤดูกาลแห่งความฝัน สีสันสดใส
สันที่สวย
ใส
ค่ะ
นั่นเองนะคะ ที่ผ่านมาแล้ว หลายคนคงจะเห็นภาพตามสื่อต่างๆไปแล้ว แล้วก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ค่ะ
เซ็กซี่จริงๆ เหมาะสมกับตำแหน่งนี้แล้ว Miss Sexy Star ได้มาถึงสองตำแหน่งด้วยกัน
ค่ะ
ก่อนที่จะมาประกวดน้องเนยรู้สึกยังไง ความรู้สึกยังไง ทำไมถึงคิดอยากจะมาประกวดเป็น Miss Tiffany คะ
ก็คือเวทีนี้เป็นเวทีอันทรงเกียรติและก็เป็นเวทีที่เราใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กอะค่ะว่า
อืม อืม
เราอยากจะมาถึงจุดๆนี้ให้ได้อะค่ะ
ค่ะ
และเมื่อเราได้มีโอกาสที่จะมาถึงจุดๆนี้แล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่ค่ะ
นี่ไงคะคุณผู้ชม Miss Tiffany ที่บอกไว้นะคะ คุณจะต้องไม่สวยแค่ภายนอกเท่านั้น ต้องสวยที่สติปัญญา รู้จักจากการตอบคำถาม
ค่ะ
เชื่อว่ายังมีอีกหลายคำถามที่เราอยากจะรู้กัน ไปที่น้องมิกกันบ้าง แล้วน้องมิกล่ะ ความรู้สึกครั้งแรกที่อยากจะมาประกวด Miss Tiffany คิดอะไรอยู่คะ
ก็คิดว่าเราเกิดมาเป็นสาวประเภทสองอะค่ะ
อืม
เวที Miss Tiffany ก็เป็นเวทีที่ สาวประเภทสองควรที่จะต้องได้ขึ้นมายืนก็จะได้คุยได้ในแบบในตอนแก่อะไรก็แบบ เราเคยขึ้นเวทีมิสทิฟฟานี่นะเปิด YouTube ก็เจอเรานะอะไรอย่างเงี้ย
อืมไปคุยกับรุ่นหลังๆว่าเนี่ยนะเคยมาแล้วนะยายเคยประกวดมาแล้วอะไรอย่างนั้นโอ้โหคิดไปไกลนะถึงอนาคตเลยแล้วคนสุดท้ายน้องอาร์มค่ะ
ได้
ค่ะสำหรับอาร์มนี่ก็คืออาร์มลงมาเป็นปีที่สามแล้ว
อืม
อาร์มอยากก็อยากจะเป็นตัวแทนบอกทุกๆคนว่าสิ่งที่พลาดไปอ่ะมันไม่ใช่สิ่งสุดท้ายของชีวิตแต่ว่าถ้าเรามีความหวังแล้วก็ความฝันเนี่ยอาร์มว่าคิดว่าโอกาสอ่ะมันมีให้สำหรับทุกๆคนเสมอค่ะ
อืม อืมความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอย่างที่บอกว่าน้องอาร์มเนี่ยเขาขึ้นประกวดมาแล้วถึงสามครั้งจนครั้งนี้ได้ที่สามนะคะนับว่าประสบความสำเร็จแล้วในเวที
ใช่ค่ะ
Miss Tiffany นั่นเองตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมนะคะถ้าสมมติว่าทีวีที่บ้านของคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจับภาพได้จะเห็นได้เลยว่าน้องๆแต่ละคนผิวเนียนๆละเอียดยิบผิวใสมากต้องถามก่อนเลย มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงคะน้องเนย
สำหรับน้องเนยนะคะ
ค่ะ
ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็
อืม
ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็มีอาหารเสริมนิดๆหน่อยๆค่ะ
อ่ะเรามีอาหารเสริมสมัยนี้นะคะอาหารหลักห้าหมู่อย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องเพิ่มตัวช่วยอย่างนี้นี่เองน้องมิกล่ะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะของของมิกก็จะเหมือนเนยทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะพิเศษเรื่องการทาครีมกันแดดหน่อยค่ะเพราะว่าช่วงนี้ร้อนมาก
อืม เมืองไทยเมืองร้อน
ใช่ถ้าคือไม่ทาก็คือกลับบ้านก็คือจะคล้ำขึ้นอย่างเร็วมากเลยค่ะ
น้องอาร์มอะคะ
สำหรับอาร์มนี่ตัวอาร์มเป็นแดนเซอร์นะคะก็จะจะบอกเกี่ยวกับการออกกำลังกายเนาะก็คือมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็เผาผลาญให้หุ่นดีขึ้นด้วยค่ะ
อืม โอ้โหอันนี้ได้เปรียบกว่าคนอื่นเขาเลยในฐานะที่เราทำแดนเซอร์ด้วยก็เลยมีการได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยทั้งสามคนเป็นคนจังหวัดชลบุรีหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ไม่
น้องเนยเป็นคนจังหวัดประจวบค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์มาไกลเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
น้องมิก
มิกเกิดราชบุรีค่ะแล้วก็มาโตกรุงเทพ
แล้ว
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพหมดเลยใครมาพัทยาบ่อยสุด
ก็บ่อยมิกบ่อย
มิกจะมาบ่อยสุดแต่นี่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นคนใต้
ค่ะ
คนใต้เลยปัจจุบันตอนที่ที่ศึกษาอยู่แต่ว่ามาอยู่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
ชีวิตส่วนใหญ่ก็เลยอยู่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
จำภาษาใต้ได้ไหม
ก็คือที่บ้านก็พูดปกติจะจะออกเสียงเนินๆนิดนึง
เขาเรียกว่าอะไรนะทองแดง
ทองแดง
ทองแดง
ลองได้ไหมสักนิดนึง
ก็ตอนนี้ก็พูดอยู่ก็ตอนอยู่ที่กองประกวดใช่ไหมคะเพื่อนพวกเพื่อนก็จะชอบแกล้งกันว่าทำไมต้องพูดเหน่อด้วยอะไร
ค่ะ อ๋อจะเป็นใต้ออกเนอเนอแต่ก็ไม่ได้ใต้แบบใต้จ๋าไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าประจวบนี่มันก็คือไม่ได้ใต้เลยใช่ไหมคะ
อื มอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
ส่วนราชบุรีน้องมิก
ค่ะ
เอ๊ะความรู้สึกเหมือนเคยได้ยินว่าราชบุรีเขาจะออกเสียงเหน่อไหม
ใช่ค่ะ
เวลาพูดเหน่อแล้วเราติดเหน่อไหม
ไม่ค่ะคือว่ามิกกับบ้านอยู่กรุงเทพแล้วแม่ไปเที่ยวราชบุรีแล้วก็ไปคลอดมิกที่โน่น
อืม อ้าว ไปทิ้งไว้ที่นู่นแล้วเอามาโตที่นี่ต่ออย่างนั้นนี่เองก็เลยมีเชื้อถือว่าเป็นลูกครึ่งนะเนี่ยราชบุรีกรุงเทพส่วนน้องอาร์มไม่ต้องพูดถึงคน
ใช่ แล้วค่อยกลับมา ใช่
ใช่ค่ะ
กรุงเทพอยู่แล้ว
กรุงเท
แล้วทั้งสามคนนะคะ การประกวดในแต่ละครั้ง หรือแม้กระทั่งครั้งนี้ของทั้งสองคน ครอบครัวมีการให้สนับสนุนยังไงบ้าง อ่ะน้องเนยก่อนเลย
สำหรับน้องเนยนะคะ คือครอบครัวน้องเนยอะสนับสนุนน้องเนยมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ
อื
เขาก็ดูกันติดตามกันอยู่ทางบ้านค่ะ
ม ลุ้นระทึกเลยอย่างนั้นนี่เองครอบครัวหวังไหมน้องเนยว่าปีนี้น้องเนยต้องได้นะน้องเนยเป็นตัวเก่งอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ คือน้องเนยแค่ไปขอพรท่านเฉยๆค่ะ
อืม
ขอพรท่านให้ประ
ขอจากพ่อแม่
ใช่ใช่ขอจากย่าขอจากอะไรเมื่อเช้าก็โทรไปหาป้าป้าก็ร้องไห้ใหญ่เลย
โอ้ด้วยความดีใจน้ำตาจากความปลื้มปิติ
ค่ะ ค่ะ
เคล็ดลับของน้องเนยค่ะคุณผู้ชมก็คือขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ที่เราเรียกได้ว่าเป็นพรอันประเสริฐสูงสุดในชีวิตเลยก็ว่าได้
ค่ะ
ส่วนน้องมิกล่ะคะ ครอบครัวให้สนับสนุนยังไงบ้าง
ก็สนับสนุนเหมือนกันค่ะ สนับสนุนเหมือนเนยเลยคือว่า
มาเชียร์ด้วยไหม
พ่อพ่อแม่ไม่ได้มาค่ะ เชียร์ทางบ้าน
อืม
คือแม่บอกว่าไม่กล้ามา แม่มาแม่กลัวหัวใจวาย
เนาะ
แต่คือเมื่อคืนพอได้ตำแหน่งก็โทรไปนะคะ แม่ก็บอกพอเข้าสามปุ๊บแม่ล้มตึ้งเลยก็เลยแบบ
โอ้โหดีใจ
ดีใจ คือแม่ไม่ได้หวังเลยค่ะว่าจะเข้า
อืม และน้องอาร์มล่ะคะ
ก็ที่บ้านก็สนับสนุนค่ะคุณแม่เมื่อคืนก็ดูทางทีวีเพราะว่าไม่ได้มา
ค่ะ อืม
ก็คุณแม่ก็ไม่เคยว่าไม่เคยอะไรเลยแล้วก็เต็มที่บอกว่าลูกจะทำอะไรแม่ปล่อยเต็มที่เลยขอให้ลูกเป็นคนดีก็พอเนาะ
อืม อื้อหือน่ารักครอบครัวให้การสนับสนุนเยอะมากนะคะสำหรับความสำเร็จในครั้งนี้ ต้องบอกว่าที่ถามแบบนี้คือคือรอบแล้วที่เราเรามีการสัมภาษณ์น้องเน็กมิสทิฟฟานี่สองพันสิบสามเขาบอกว่าเขาแอบครอบครัวมาประกวด จนกระทั่งประกวดเสร็จครอบครัวถึงรู้ว่าเป็นมิสทิฟฟานี่เลย และอย่างนี้ถ้าถามถึงถึงเรื่องครอบครัวไปแล้วนะคะ เรามาพูดถึงเรื่องการประกวดกันต่อดีกว่า ตอนที่มาประกวดต้องบอกนะคุณผู้ชมว่าการประกวดมิสทิฟฟานี่ในครั้งนี้เนี่ยมีคนเข้าประกวดถึงหนึ่งร้อยคน แต่คัดเลือกรอบเอาให้เหลือแค่ สามสิบ คน จากนั้นก็จะมีการคัดเลือกไปเรื่อยๆ นั่นก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยต้องมีการฝ่าฟันความสวย
ใช่ค่ะ
ความเก่งความสามารถให้ชนะใจกรรมการที่สุด เพราะอย่างที่บอกว่าตั้ง หนึ่งร้อย คนเนี่ย ตอนที่เข้ามาประกวดครั้งแรก กดดันไหม รู้สึกตัวเองจะได้ตำแหน่งไหม น้องมิก
มิกไม่คิดว่าตัวเองจะได้ตำแหน่งค่ะ แต่คือว่าในใจลึกๆอะคิดว่าต้องเข้า สามสิบ แน่ มิกต้องทำไงก็ได้ให้ตัวเองเข้ามา สามสิบ ก่อน
ต้องที่ที่คิดว่าต้องเข้า สามสิบ แน่นี่คือมั่นใจจากตรงไหนคะ
มั่นใจจากวันนั้นจะมีการสัมภาษณ์จากท่านคณะกรรมการด้วยนะคะแล้วก็คือวันนั้นมิกก็ถือว่ามิกทำเต็มที่แล้วก็เต็มร้อย
ค่ะค่ะ
แล้วก็ดูว่าคณะกรรมการโอเคกับเรา
อื ม
ก็เลยมีความมั่นใจว่า เออ สามสิบ เราน่าจะเข้าเว้ย แต่ สิบ คนนี่ต้องไปดูกันอีกทีนึง
อ๋อ แล้วน้องอามล่ะคะ
ก็ตอนคัดเลือกสามสิบก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนในปีนี้นะคะนอกจากจะมีความสวยแล้วก็ยังมีความฉลาดปราดเปรื่องด้วย
อืม อืม
ซึ่งก็เกรงๆอยู่ว่าจะไม่เข้าสามสิบหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เข้ามาก็ดีใจมากๆ
อืม แต่ละคนนะคะสังเกตว่าไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะติด หนึ่งในสามด้วยซ้ำ คาดหวังแค่ หนึ่งในสามสิบ ก็พอ แต่ตัวแม่ของเรา น้องเนยค่ะ ได้ชนะเลิศเลย ตอนนั้นรู้สึกไหมว่าตัวเองจะต้องได้แน่ๆ
<chuckles> ตอนนั้นไม่รู้สึกเลยค่ะเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่กลัวเวทีแล้วก็ตื่นเต้นกับไมค์ค่ะ
ไม่รู้สึกเลย อืม แสดงว่าชีวิตประจำวันที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการออกเอ่อแสดงอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกแต่น้องเนยมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งก็คือการตอบคำถามเนี้ยเราจุดโฟกัสเราอะต้องมองไปทางอื่นค่ะ
อืม มองไปทางอื่น หมายความว่าเห็นผู้คนเยอะแยะอย่าไปมอง มองไปทางอื่นเลย
ใช่ ใช่ค่ะหรือว่ามองไฟอะไรที่มันส่องเข้าตาเราอะค่ะแล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าตอบเป็นตัวเองแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ลดความประหม่าลงถ้าเราไม่เห็นผู้คนที่สายตาจับจ้องมองเราอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะยิ่งทำให้เราตื่นเต้นนั่นเองอย่างที่บอกไม่เคยคิดเลยว่าจะได้หนึ่งด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนที่เข้าประกวดครั้งแรกเจอหนึ่งร้อยคนรู้สึกยังไงคะตอนนั้น
ตอนแรกใช่ไหมคะตอนคัดสามสิบคนใช่ไหมคะตอบคำถามไม่ดีเลยค่ะ
<laughs> ตอบอะไรไม่รู้ตอนนั้นยังตื่นเต้นอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะ
ค่ะ
พอพูดถึงพอพูดถึงจุดที่เรียกได้ว่าทุกคนให้ความสำคัญมากที่สุดก็ว่าได้นะ ไม่แพ้การประประกวดรอบรอบชนะเลิศเลย นั่นก็คือรอบของชุดว่ายน้ำถามนิดนึง ใครที่ใส่แล้วมั่นใจมาก สามคนนี้ใครใส่ชุดว่ายน้ำตัวเองแล้วรู้สึกมั่นใจมาก ฉันพร้อมที่จะโชว์เต็มที่
พร้อมนะคะเนยเนยกับมิกก็
โอ้โห
หนูก็พร้อม
พร้อมก็คุยกัน
ค่ะ
ความรู้สึกไม่ค่อยทำไมถึงน้องอาร์มถึงไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าคะ
เพราะว่าเป็นเป็นแดนเซอร์ไงคะเต้นมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยก็อาจจะมีกล้ามเนื้อในบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วซึ่งแบบว่าเราไม่ปกติหนูจะไม่ค่อยใส่ชุดว่ายน้ำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ <laughs> อ่าอ่า อืมก็คือยังอายอยู่ยังอายสัดส่วนอยู่
ตื่นเต้น
แต่เชื่อไหมคะคุณผู้ชมว่าภาพที่ออกมาแต่ละคนนะคะที่ในการประกวดรอบชุดว่ายน้ำเนี่ยโอ้โหโพสท่าได้แสดงความมั่นใจออกมาได้สุดยอด ช่างภาพของเรารวมไปถึงผู้สื่อข่าว บี ที วี นี่ติดขอบเวที รัวกล้องแทบไม่ทันเลยทีเดียว ถือว่าสวยมากๆค่ะรอบชุดว่ายน้ำเนี่ยแหละค่ะ อย่างที่เห็นน้องเนยนะคะ ได้รับตำแหน่งนี้มาด้วยก็คือ Miss Sexy Star ไปด้วยนะคะ สองตำแหน่งพ่วงมาด้วยเลย พูดถึงในรอบชุดว่ายน้ำที่ผ่านพ้นไปแล้ว มาถึงคำถามดีกว่า คำถามที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ในการเลือกเลยว่าใครจะเหมาะสมกับมงกุฎ Miss Tiffany ปี สองพันสิบสี่ อันนี้เขาเรียกได้ว่าขึ้นเขียงเลย น้องเนยนะคะ ตอบคำถามได้โดนใจคณะกรรมการที่สุด จำได้ไหม เขาถามว่าอะไรคืนที่ผ่านมา
คือคำถามแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมคุณอยากจะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมเราอะค่ะน้องเนยคิดว่าอยากให้มีความความรักความสามัคคีค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อยากให้เห็นประเทศไทยว่าเจริญยิ่งๆขึ้นไปอะค่ะ
อืม
ค่ะ
อยากให้เห็นความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตอบตอนที่ที่ที่กรรมการเนี่ยยิงคำถามมาปุ๊บเรารู้สึกไหมว่าเฮ้ย ตอบยังไงดีนะอย่างเงี้ย
ก็คิดคิดอยู่เหมือนกันนะคะฟังคำถามไปแล้วก็คิดไปด้วยว่าจะตอบอะไรดีให้โดนใจท่านคณะกรรมการ
ต้องไวนะ
ก็คือ ใช่ค่ะก็คือเราต้องคิดมีเวลาคิดแค่แป๊บเดียวอะค่ะ
อืม ไม่ถึงสามวิด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะก็คือ
อืม
ถามปุ๊บเราก็ต้องยืนคิดและฟังคำถามไปด้วยแล้วก็คือตอบมาให้ตรงประเด็นแล้วก็สั้นๆเข้าใจความที่สุดอะค่ะ
อืม ใช่ ต้องไม่ออมโลก ไม่ต้องมีไม่ไม่ต้องมีแต่น้ำต้องเอาแต่เนื้อด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอก Miss Sexy Star ได้ไปแล้ว
ค่ะ
อ่ะน้องอาร์มข้ามไปที่น้องอาร์มก่อนเลยคำถามที่คณะกรรมการให้ในคืนที่ผ่านมา
ก็ถามว่าให้นิยามคำว่าประสบความสำเร็จ
อ่าแล้วหนูตอบว่า
ค่ะ สำหรับอาร์มอาร์มจะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือผู้แพ้กับผู้ชนะอาร์มถือว่าสองอย่างเนี้ยเป็นผู้ประสบความสำเร็จทั้งสิ้นก็คือผู้ชนะเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องดำรงความประสบความสำเร็จนี้ไว้แต่ว่าผู้แพ้เนี่ยก็ต้องก้าวต่อไปเพื่อพัฒนาตัวเองอะค่ะ
อืม อืม โอ้ เป็นคำถามเป็นคำตอบที่ดีมากๆ ตอนที่คณะกรรมการส่งคำถามอ่านคำถามเสร็จพิธีกรอ่านคำถามเสร็จปุ๊บคิดได้เลยไหม
ก็เราก็ฟังคำถามไปด้วยแล้วก็สมองก็ running ไปด้วย
โอ้โหต้องไวสุดๆกรรมการอ่านคำถามหนึ่งสองสามนี่คือเราต้องตอบให้ได้แล้วนะ
random ค่ะแต่ว่าเทคนิคตอบคำถามก็คือออกมาจากใจเราจะดีที่สุด
อืมออกจากความคิดที่มีในส่วนลึกความรู้สึกแล้วน้องมิกอะคะ
ความรู้สึกของเราจริงๆใช่ค่ะ
ค่ะ ของมิกนะคะก็อันนี้รอบสามคนสุดท้ายนะคะคือตอนนั้นมิกหูดับคือไม่ได้ไม่ได้ยินอะไรเลยคือ
ทำไมอะคะ
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่ามิกเป็นคนแรกที่ตอบคำถาม
อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วก็จับใจความได้ว่าตอนนี้มิกก็ยังจำไม่ได้ว่าคำถามทั้งหมดแต่ถามว่าอะไรเป็นประมาณว่าค่านิยมของคุณให้คุณแบบว่าพูดถึงค่านิยมของคนไทยอะไรประมาณเนี้ยค่ะว่าจะให้คำว่าอะไรมิกก็บอกว่าถ้าเป็นค่านิยมของคนไทยอ่ะมิกให้ใช้คำว่าความเป็นไทยค่ะ
อืม อืม อืม
เพราะว่าเราเกิดมาเป็นคนไทย
อืม
คนไทยไม่สามารถบังคับคนไทยให้เป็นคนไทยได้
ค่ะ
แต่เราสามารถบังคับตัวเองที่เป็นคนไทยเนี่ยให้พัฒนาให้เป็นคนดีได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอึ้งไปเลยไหมพอเจอคำถามตื่นเต้นด้วยอึ้งด้วยแต่ก็ถือว่าตอบมาได้ดีทั้งสามคนเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ที่แน่น้องเนยค่ะ
อึ้งค่ะตื่นเต้น
Miss Tiffany สองพันสิบสี่ มีคำถามคำถามหนึ่งนะคะที่น้องเขาตอบได้ชนะใจกรรมการมากที่สุดคือถามว่าอะไรคือความฝันสูงสุดน้องเนยตอบว่า
การได้เป็น Miss Tiffany's Universe ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคำถามเนี้ยนะคะถามว่าพอถามออกไปแล้วน้องเขาตอบมาปุ๊บนี่โอ้โหทั้งหอทั้งหอประชุมทั้งโรงละครทิฟฟานี่นะคะต้องบอกว่าปรบมือให้เกลียวเลยกับคำตอบคำนี้
ค่ะ
ก็คือตำแหน่งมิสทิฟฟานี่นี่แหละค่ะคือความฝันอันสูงสุดเพราะว่าเรามาประกวดมิสทิฟฟานี่ถูกไหมนั่นเป็นเวทีที่เรียกได้ว่านะคะเป็นความฝันของสาวประเภทสองทุกคนที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นหนึ่งอยากจะเป็นตัวแทนในการประกวด
ค่ะ ใช่ค่ะ
Miss International Queen ต่อไปนั่นเองนะคะสุดท้ายแล้วก่อนที่เวลาจะหมดค่ะอยากจะถามทั้งสามคนเลยรวมๆกันตอบก็ได้สำหรับเวทีการประกวด Miss Tiffany สองพันสิบสี่ ให้อะไรกับน้องๆบ้าง อ่ะน้องเนยก็ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับน้องเนยนะคะให้มิตรภาพค่ะ
อืม
น้องเนยคิดว่าเพื่อนๆสามสิบคนเนี่ยน่ารักที่สุดค่ะ
น่ารักมากได้ทั้งมิตรภาพ
ค่ะ
ได้ทั้งเพื่อนเพิ่มอีกด้วย
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้ประสบการณ์ได้บทเรียนค่ะ แล้วก็ได้ดำรงชีวิตอยู่กับพวกพี่ๆน้องๆที่เป็นสาวประเภทสองด้วยกันก็สนุกมากค่ะ
อืม
สนุกมากกว่าใช้ชีวิตปกติที่อยู่รวมๆกัน แต่พอนี่สาวประเภทสองมารวมกัน สามสิบ คน แล้วมีความรักในสิ่งสิ่งเดียวกันก็จะสนุกคุยกันรู้เรื่อง
มองไปทางไหนเห็นแต่คนสวย เออ เหมือนดวงดอกไม้
แต่ก็ลำลำบากใจนะคะพี่แบบโอ๊ยนี่ก็สวยนี่ก็สวยแบบว่า
โอ้โห หันไปทางไหนสวยกว่าฉันหมดเลยอะไรอย่างนี้ แล้วน้องอาร์มอะคะ
มันของอามันเหมือนโรงเรียนหลังที่สองอะค่ะโรงเรียนหลังที่สองของเราซึ่งมันก็ให้ทั้งโอกาสนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าสาวประเภทสองที่ดีเนี่ยต้องดำรงชีวิตยังไงแล้วก็
อืม อื
ปฏิบัติตัวยังไงในสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ อันนี้คือประสบการณ์ที่ได้จากเวทีการประกวด Miss Tiffany ปี สองพันสิบสี่ เวลาหมดแล้วค่ะ ได้มาจริงๆเลยนะเวลา เอาเป็นว่าหลังจากนี้นะคะ น้องๆทั้ง สาม คนค่ะ กับตำแหน่ง Miss Tiffany สองพันสิบสี่ แล้วก็รองทั้งสองท่านนะคะ จากนี้ไปต้องทำอะไรบ้าง ขอคร่าวๆได้ไหม น้องเนย อย่างน้องเนยได้ที่หนึ่งเนี่ยต้องทำอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ช่วยโปรโมทนะคะ Miss Tiffany แล้วก็การช่วยเหลือสังคมค่ะ
อืม น้องไหมค่ะ
ค่ะ ก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองอันดับหนึ่งนะคะ ก็เนยไปไหนมิกก็ไปนั่นค่ะ
เป็นคู่แฝดติดกัน น้องอาร์มด้วยหรือเปล่า ติดกับเขาด้วยไหม
ค่ะก็ทุกๆคนก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสาวประเภทสองแล้วก็เป็นกระบอกเสียงด้วยค่ะ
ค่ะ อืม และสุดท้าย น้องเนย ที่จะต้องเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ในการประกวด Miss International Queen ปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประกวดในปลายปีนี้ด้วย
ค่ะ
รู้สึกยังไง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมให้มากกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ เตรียมความพร้อม
ค่ะ
ใน ใน ในความรู้สึกของน้องเนยว่าต้องเตรียมความพร้อมในการประกวด เพราะเป็นตัวแทนของประเทศไทยเตรียมยังไงบ้าง
ค่ะ น้องเนยคิดว่าเราต้องเตรียมความพร้อมทางด้านความรู้ความสามารถแล้วก็ด้านแบบว่าความมั่นใจในตัวเองอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ เตรียมความมั่นใจแค่นั้นก็พอ
ค่ะ
เตรียมตอบคำถามแล้วก็เตรียมโชว์ความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลกแค่นั้นก็พอแล้วก็กินขาดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราสวยอยู่แล้ว <laughs> สุดท้ายนี้ ตอนนี้ปัญหานะคะ อย่างที่เราทราบกันอยู่ ไม่ว่าเป็นปัญหาของสาวประเภทสอง จะเห็นได้ว่าทุกวันทุกวันนับมี เขาเรียกว่าไงอะ เพิ่มมากขึ้น บางครั้งบางทีโลกมันก็ไม่ได้สวยงามเสมอไป บางครอบครัวมีลูกที่เป็นสาวประเภทสอง หรือลูกที่มีความรู้สึกที่เบี่ยงเบนทางเพศรับไม่ได้ อันนี้คำถามเริ่มซีเรียสแล้วนะคะ อยากจะให้ทั้งสามคนฝากถึงครอบครัวที่เขารู้สึกเขารับไม่ได้ที่ลูกเขาเบี่ยงเบนทางเพศ น้องอาร์มค่ะ
ก็อามแต่จะบอกว่า สาวประเภทสองก็คือคนคนหนึ่งนะคะเหมือนผู้ชายกับผู้หญิงก็ซึ่งสามารถเรียนรู้อะไรได้หลายๆอย่างมีความคิดความอ่านได้เหมือนคนปกติดังนั้นเนี่ย รู้เรียนรู้ที่จะเป็นคนดีได้คนไม่ดีได้ไม่ใช่ว่ามีแต่คนไม่ดีดังนั้นอามอยากจะให้ทุกคนอ่ะเปิดใจยอมรับสาวประเภทสองมากขึ้นค่ะ
อืม อืมอย่างที่บอกไปนะคะสาวประเภทสองเขาก็เป็นคนเนี่ยแหละเขาก็มีหัวใจเหมือนกันอยากจะให้ครอบครัวปลูกฝังเขาอยากให้เขาทำอะไรอยากให้เขาทำทำไปเลยที่ไม่เดือดร้อนต่อสังคมไม่เดือดร้อนต่อคุณพ่อคุณแม่ถ้าเขาทำออกมาแล้วเขาได้เป็นคนดีแบบนี้เชิดหน้าชูตาแบบนี้แล้วคุณจะภาคภูมิใจค่ะอ่ะทางด้านน้องมิกบ้างดีกว่าอยากจะให้น้องมิกนะคะฝากถึงตัวแทนน้องนี่เป็นตัวแทนของสาวประเภทสองอยากจะให้ฝากถึงน้องๆที่อยากจะมาประกวดหรือว่าอยากจะบอกอะไรกับสังคมที่เป็นสาวประเภทสองบ้าง
ค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกกับน้องๆทุกคนนะคะที่จะก้าวเข้ามาสู่เวที Miss Tiffany นะคะในปีต่อๆไปนะคะก็อยากจะให้น้องๆทำการบ้านเตรียมความพร้อมเตรียมร่างร่างกายสมองจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ร่วมมาสนุกค่ะอยากจะฝากว่ามันสนุกมากแล้วก็ได้อะไรมากๆอย่าคิดว่าเราไม่สวยเราคงไม่ใช่ตัวเก่งหนึ่งในสามอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะสำหรับเวที
อืม
Miss Tiffany ค่ะ
โอ้โห คำคมจริงๆ การประกวดนะคะ อย่าคิดแค่ว่าเราจะต้องชนะ แพ้ชนะไม่สำคัญ สำคัญที่ได้มิตรภาพ แล้วก็ได้ประสบการณ์ วันนี้เวลาในช่วงที่สองของเรานะคะ ต้องหมดลงแล้ว ขอย้ำค่ะว่าการประกวด Miss Tiffany ในปีนี้นะคะ ทางด้านของประธานคณะกรรมการการจัดการประกวดคุณอลิสาพันธุศักดิ์ค่ะ นอกจากที่จะมีการประกวดแล้ว รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ ยังมีการมอบให้กับสภากาชาดไทย ในโครงการคืนชีวิตให้พ่อแม่เพื่อลูกน้อยที่ปลอดเอดส์ในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศด้วยนะคะ อยากจะให้ทุกท่านค่ะติดตามผลงานของน้องๆทั้งสามคนในตำแหน่ง Miss Tiffany Universe ปี สองพันสิบสี่ นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสามท่านมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องณิศาเกตระหงค่ะ น้องเนย ขอบพระคุณน้องรัชยานพการุณ และน้องตรีนิตรีทิพย์นิพาทิพปภาดาทั้งสามท่านมาก ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ช่วงหน้านะคะ คุณผู้ชมเรายังคงเปิดสายกันอยู่ที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หลังโฆษณาพูดคุยกันค่ะ